เอ๊ะเมื่อเห็นน้ำใสๆนี่ก็นึกถึงเด็กอารมณ์ที่ สนุกสนาน ร่าเริง มีความน่ารัก แจ่มใส แต่เมื่อมองแก้วนี้ น้ำขุ่นก็นึกถึงเด็กที่อารมณ์เสีย หงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ มันก็เป็นขุ่นๆใสๆกลับไปกลับมาไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ถ้ามีโจทย์ถามว่าให้เปลี่ยนน้ำขุ่นให้ใส ให้เปลี่ยนน้ำใสให้ขุ่น แล้วเราจะทำยังไงล่ะครับ ทำได้แน่นอนครับ แต่ต้องมีอุปกรณ์ดังนี้ กรวยพลาสติก กระดาษกรอง บีกเกอร์ แล้วก็หลอดกาแฟครับ โจทย์แรกนะครับ เรามาทำน้ำขุ่นให้ใสกันนะครับ โดยมีกระดาษกรอง เรานำกระดาษกรองมาแล้วก็พับครึ่ง แล้วก็พับอีกรอบหนึ่ง แล้วก็คลี่ออกมา จากนั้นเราก็มาเทียบดูกับกรวยพลาสติก ว่าเราจะพับกระดาษกรองขนาดไหนถึงจะพอดีกับกรวยพลาสติกนะครับ ได้แล้วก็ลองพับดู นี่ได้พอดีกันกับกรวยพอดี เสร็จแล้วได้อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ วางกรวยพลาสติกเนี้ย ลงบนบีกเกอร์ จากนั้นนะครับ เอา น้ำที่มันขุ่นๆเนี่ย เทผ่านลงไปเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลตามหลอดกาแฟนะครับ ใสแล้วครับ มันใสได้ยังไง เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับ ตอนนี้ไปแก้โจทย์ที่สองก่อน ทำน้ำใสให้ขุ่นครับ ทำน้ำใสให้ขุ่น อุปกรณ์มีเยอะจริงๆครับ นี่ นี่ นี่ไง หลอดกาแฟ อย่างเดียวเท่านั้น <laughs> ต่อไปเราจะใช้หลอดกาแฟเนี้ยจุ่มลงไปในแก้วใบนี้ที่มันใสๆนะครับ จากนั้นครูเหลิมก็ เอามาเป่า ลองดูซิว่าน้ำใสๆเนี้ยมันจะขุ่นไหม น้ำกระเด็นเข้าปาก เออเห็นไหมล่ะครับว่าขุ่นมากๆเลย มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะครับจากน้ำใสกลายเป็นน้ำขุ่นไปหาคำตอบกันเลยครับ ความลับในการทดลองนี้มันอยู่ที่ของเหลวที่เรานำมาใช้กันนี้นะครับมันไม่ใช่น้ำเปล่าธรรมดาแต่ว่ามันเป็นสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์หรือเราเรียกกันว่าน้ำปูนใสครับ น้ำปูนใสปกติเรานำไปใช้ในการแช่ผักหรือผลไม้แต่ทำไมน้ำปูนใสมีลักษณะเดี๋ยวก็ขุ่นเดี๋ยวก็ใส ที่มันเป็นเช่นนี้เพราะเมื่อเราเป่าลมเข้าไปในน้ำปูนใสแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในร่างกายเราจะไปทำปฏิกิริยากับน้ำปูนใส ทำให้เกิดตะกอนขาวขุ่น ตะกอนขาวขุ่นนี้เรียกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตหรือหินปูนครับ ถ้าเรานำน้ำปูนใสมากรองมันก็จะกลับมาใส สาเหตุเป็นเพราะอนุภาคของหินปูนไม่สามารถลอดผ่านรูของกระดาษกรองได้หินปูนจึงติดอยู่ด้านบนของกระดาษกรอง แต่ถ้าเรานำน้ำปูนใสมาเป่าอีกครั้งมันก็จะกลับมาขุ่นเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากลับไปกลับมา อย่าลืมนะครับความรู้วิทยาศาสตร์ถ้าเรามาเรียนรู้และทำความเข้าใจก็จะพบความจริงที่มันซ่อนอยู่สิ่งที่ขุ่นมัวก็จะใสและสว่างขึ้นมาได้ครับ